ก่อนเริ่มการแสดงผมขออุ่นเครื่องก่อนเริ่มนะครับ แหมสบายขึ้นเยอะเลยเอ่อเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าจะมีถ้วยพลาสติกอยู่ใต้เสื้อนะครับแหมเจ็บนะเนี่ย อ่าแล้วก็มาถึงกลที่ผมชอบที่สุดไพ่แสนกลครับเอ่อผมขออาสาสมัครเป็นผู้ช่วยคนหนึ่งนะครับเชิญเลยครับคุณอัลบี้ครับสวัสดีครับ ผมขอให้คุณตัดกองไพ่นะครับตรงไหนก็ได้แล้วก็วางมันไว้บนโต๊ะ เอาละครับแบบนั้นแหละครับโชว์ไพ่ที่เลือกให้กล้องดูด้วยนะครับกล้องไหนเอ่ยอ๋ออ๋อเรียบร้อยนะฮะเอาละเอาวางใส่กลับลงไปในกอง เอาละครับผมจะลองถ่ายดูนะครับ อ่าตอนนี้ขอดูมือที่คนใช้ตัดไพ่หน่อยครับเพื่อจะได้ร่องรอยอะไรบ้างมือขวาใช่ไหมโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณ แหมหอมจังเลยนะฮะไม่มีใครเดาถูกแน่ๆเอาวี่จับไพ่และจะต้องมีกลิ่นติดไพ่ของเธอแน่ๆเลยผมจะลองหาดูนะต้องมีกลิ่นพิเศษของเธอแน่ๆอืมอะไรแล้วเนี่ยใบนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นใบนี้มาอยู่ไหนกันแน่แล้วเนี่ย ฮะมาไหนกันแน่เนี่ยเอาละครับ แต่ผมว่านี่ไงครับไพ่ของคุณอ้าวเอาไม่ใช่เหรอเออผมจะลองดูอีกครั้งต้องหาเจอจนได้นะ เอางี้ผมจะใช้เทคนิคพิเศษทำให้ไพ่ที่ อาวี่เลือกมันเลื่อนออกมาเองก็แล้วกันนะครับ หมุนหมุนหมุน นี่ไงครับมันออกมาแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม
คุณคงเห็นแล้วนะคะว่าอยู่ดีๆไพ่ก็เลื่อนขึ้นมาจากกล่องนะและนี่ก็เป็นคำถามของเราค่ะคำถามคือว่าอะไรคือเคล็ดลับของไพ่ที่เลื่อนขึ้นมานะคะ ข้อที่หนึ่ง หลักกลศาสตร์ ข้อที่สองกฎของความดัน หรือว่าข้อที่สามเป็นเทคนิคส่วนตัวของมานูเอล
ผมก็มีพรสวรรค์ทางเทคนิคเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ผมเห็นอะไรพิเศษคิดว่าน่าจะเป็น วิธีการเล่นกลของมานูเอล เวลาเราเล่นกลเนี่ย ก็จะต้องมีเทคนิคพิเศษบางอย่างนี่ใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะทักษะการใช้มือ
ใช่ใช่แต่ว่าน่าจะเกี่ยวกับหลักกลศาสตร์ในกล่องน่าจะติดกระบอกสูบเล็กๆเอาไว้หรือมั้งนะ
ฮะ งั้นผมเปลี่ยนใจฮะผมเปลี่ยนใจแล้วครับ
คะ
เฮล่าทำให้ผมคิดอะไรได้อย่างหนึ่งครับ
อ่า
เฮล่าขอบคุณมากนะผมตอบกลศาสตร์แล้วกันนะครับ
เย้ล่ะ
ใช่ครับผมตอบว่ากลศาสตร์ครับ
ใช่
หลักกลศาสตร์ครับ
แน่นะคะ
แน่นอนครับ
เฮเลนจะตอบว่าเทคนิคของมานูเอลไหมคะ
ไม่รู้สิ
หลักกลศาสตร์ครับ
ก็เอาไพ่ขึ้นมาได้ยังไงน่าสนใจจริงๆเลยฉันมองไม่เห็นว่าเขาใช้วิธีการอะไรนะจะขอคิดดูก่อนขอคิดดูก่อนเดี๋ยวหนึ่งเลย
ค่ะ
แต่ฉันว่าน่าจะเป็นเรื่องของกลศาสตร์ใช่แล้วล่ะมันจะต้องมีตัวหมุนเล็กๆติดอยู่ในกล่องทำให้เด้งดึงออกมา
ฉันว่าพวกคุณเล่นกันเป็นทีมนะ
ใช่
ผมเป็นช่างมาก่อนนะครับ
ฉันบอกแล้วอย่างที่คุณพูดตอนแรกนะถูกแล้ว
งั้นเหรอ
เรียนเอาเป็นเทคนิคพิเศษของมานูเอลแล้วกัน
ดีครับดีดีครับ
อะไรกันเปลี่ยนใจได้ง่ายๆนะคะคุณผู้หญิงเนี่ยโอ้เชื่อเขาเลยแน่นะคะ
ใช่ใช่
โอเคคุณโมนี่คะเยอะเลือกข้อหนึ่งส่วนฟรานซิเน่เลือกข้อสามคุณช่วยเฉลยความลับเร็วๆ
ครับทำไมไพ่เลื่อนขึ้นมาได้ข้อแรกกฎของความดันเหรอถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็จะต้องมีจรวดเล็กๆลูกโป่งหรือว่าค้อนดันอากาศซ่อนอยู่ในไพ่เป็นแน่เลย แต่คุณคงจะเห็นแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับครับข้อสองจึงผิดคำตอบข้อหนึ่งหลักกลศาสตร์ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันครับจุกที่แปะไว้ด้านหลังเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อลวงตาท่านผู้ชมเท่านั้นเองครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสามนะครับเป็นเทคนิคพิเศษของคุณมานูเอลเองเลยครับท่านผู้ชมครับเขาจะเฉลยกลนี้ให้เราดูช้าๆครับ และผมจะบรรยายพร้อมกันไปด้วยนะครับ
ครับผมได้เลย
แล้วเราก็จะมาดูพร้อมๆกันนะครับเชิญนะครับ
เอาละครับ
เอาละครับดูนะครับดูให้ดีนะครับเอาที่
ครับ
สังเกตไพ่ให้ดีๆนะครับคราวนี้นะฮะ
อืม คุณก็สังเกตไพ่เหล่านี้ไว้ด้วยนะครับ
อ่าดิผมจำได้เพราะว่าไพ่โจ๊กเกอร์อยู่หลังสุดด้วยนะฮะอ่าฮะ
อ่า
ผู้ช่วยสาวของผมตัดไพ่ เลือกไพ่ใบหนึ่งแล้วก็โชว์ให้กล้องทางห้องส่งดูนะครับ และเธอก็วางมันบนกองไพ่ ผู้ช่วยสาวของเราย้ายไพ่นะครับซึ่งมอเทอร์ไม่ได้เอามันไปซ่อนหรือว่าทำอะไรทั้งสิ้นเลยมันเป็นคนที่ใสสะอาดนะครับ
อืม
อ่าส่วนในเรื่องการดมกลิ่นของเขานี่ก็ทำเพื่อให้คุณมอเทอร์มีโอกาสได้คลี่ไพ่ครับเพราะรู้ครับว่าโจ๊กเกอร์จะติดอยู่กับไพ่ที่ผู้ช่วยของเราเลือกนะครับโอ้โห อ๋อโจ๊กเกอร์จะถูกวางอยู่ด้านหลัง แล้วหลังจากนั้นเขาก็ จะวางไพ่ที่ถูกเลือกไว้บนกองไพ่ทั้งหมดไพ่ใบอื่นๆที่ไม่ใช่ก็จะถูกรวมมาไว้ในกองด้วยนะครับนี่รวมไว้เรียบร้อยแล้วแล้วคนดูก็จะร้องโอ้ เราคิดว่าคนนี้จะต้องไม่สำเร็จแน่ๆที่ทำเช่นนี้ก็เป็นการแกล้งไปอย่างนั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากดึงความสนใจเท่านั้นเองนะครับ และเพื่อให้คนดูตื่นเต้นขึ้นแล้วก็มีไพ่ที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องอยู่ใบหลังสุดในกองไพ่ครับและใช้เพียงนิ้วชี้ดันไพ่ตัวที่เลือกเอาไว้ตัวหมุนที่เห็นแปะไว้หลอกๆเองฮะคุณจะลองทำดูก็ได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อได้เลยครับได้
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมครับนี่ไงครับอย่างอื่นไม่เกี่ยวเลยครับนิ้วล้วนๆคนดูจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกล่องไพ่ด้านหลังนะฮะก็คือว่านิ้วชี้เนี่ยเป็นตัวดันไพ่จากกล่องนั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากเลย
<laughs>
เป็นกลของเขาล้วนๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องกฎความดันหรือว่าหลักกลศาสตร์ที่ฟังดูเป็นวิทยาศาสตร์นี่ไม่ใช่คำตอบที่ถูกค่ะเพียงแค่ใช้เทคนิคพิเศษส่วนตัวของคุณมานูเอลเท่านั้น